หนึ่งท่านนะครับเป็นผู้ให้เสียงพระแม่สีดาเบลล่ารานีแคมเปญผู้ให้เสียงพระแม่สีดา
ขอต้อนรับทุกท่านครับ นี่คืองานของเราครับกับ Thailand Gala Premiere นักรบมนตราครับตำนาน แปด ดวงจันทร์นั่นเอง
สวัสดีทุกคน ผมวายุเองนะ อย่าลืมไปดูนักรบมนตรากันนะทุกคน
มันจะมีช่วงหนึ่งนะฮะจริงๆ เรื่องนี้เราพากย์กันมายาวนาน ต้องบอกก่อนว่าผมพากย์เป็นตัวองค์ราม แต่ทีนี้วันนั้นฮะ องค์รามพากย์ไม่ออกฮะพากย์ไม่ไปพากย์ไม่ไป take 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 นั่นเพราะว่าวันก่อนนั้นฮะองค์ราม ดันไปฉีดโบท็อกมาฮะ
ครับผมพี่ไบร์ทมนัสวินมลิวงศ์นะครับก็เป็นผู้กำกับเสียงพากย์นะครับแล้วก็พากย์เสียงเป็นลักษมันครับก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมั่นใจนะครับแล้วก็มีความแบบว่าหล่อเท่ด้วย
ตัวผมชอบเวลาผมรู้สึกว่าตัวละครแบบนี้มีเสน่ห์
สวัสดีค่ะน้ำหวานค่ะ
คือเราติดตามผลงานของ Riff Studio มานานแล้วฮะพอได้เห็นผลงานเต็มออกมาแล้วก็ นี่แหละสมชื่อ Riff Studio
สวัสดีครับ
คือจริงๆเรื่องนี้พีคได้ยินมาจากอาตอสเนี่ยค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาติดตามเรื่องนี้อยู่เหมือนรอคอยเลยค่ะแล้วพอวันนี้เราได้มาเรื่องนี้ก็บอกโอ้ยมาแล้วพระแม่สีดาคือเซ็กซี่มาก จากตรงนี้เซ็กซี่มากจริงๆ
ก็คือเขาตั้งใจกันมากคือแบบอยากให้มาอุดหนุนฝีมือคนไทยกันค่ะ
โอ้โหแอนิเมชันไทยนี่แบบระดับโลกจริง
ๆถ้าเกิดวันนี้เดี๋ยวเลือกกลับไปได้เนี่ยเลือก figure ของ character ไหนดี
ตัวพระเอกสิตัวขาวๆตัวใหญ่ๆตอนนี้กำลังติดต่อพื้นที่ส่วนกลางหมู่บ้านอยู่ จะเอาไปตั้งให้รถวนเล่น
ผมอ่ะอืม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ยังไงยังไง
ผมอ่ะอืม ด้วยเพลงของผมเองเนี่ยยังเคยอยู่ในหนังผลงานเราได้ถูกนำเสนอในทิศทางใหม่ๆดีครับ
แต่งเต็มขนาดนี้ถ้ามีโอกาสแต่งเป็น character
บุษบาค่ะ
เอาเหรอ
เรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงเท่ๆเป็นผู้หญิงแกร่งค่ะ
และคุณซอฟเองเห็นโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเลยป่ะ
จำได้เลยว่าครั้งแรกที่เห็นมีโอกาสได้เห็นเวอร์ชันที่เป็นลายเส้นตื่นเต้นขนลุกเลย
เออเออ
ใช่แล้วก็บอกพี่ตุลแล้วก็บอก Riff Studio ว่าแบบพี่หนูจะรอวันที่มันสำเร็จ
อ้าวแล้วคิดว่าดาบกับสามงามเนี่ยอะไรจะชนะ
ดาบกับ
ขอบคุณมากสำหรับคำตอบนะฮะนะอะไรนะอ๋อยังไม่ตอบ
ยังไม่ตอบอะเสมอ
สามท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับหนึ่งท่านนะครับเป็นผู้ให้เสียงพระแม่สีดาเบลล่ารานีแคมเปญผู้ให้เสียงพระแม่สีดา หนึ่งวงนะครับกับการทำเพลงประกอบภาพยนตร์เพลงล่าสุด พวกเขาคือค็อกเทล และอีกหนึ่งท่านครับ เก่งทัชยา เขาเป็นยังไงสำหรับพระแม่สีดาในเรื่องนี้
เบลว่าเขาเป็นคนสดใสแล้วก็น่ารักมากค่ะ เขามีความเด็กอยู่ในตัว แล้วก็พอเขาเจออะไรเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาตื่นเต้นกับทุกอย่างไปหมด ฉะนั้นเขามี energy เยอะมากอะค่ะ
ถามเลยนะครับว่าเพลงเหนือชีวิตเนี่ยนะฮะแรงบันดาลใจนะครับ เริ่มต้นไอเดียมายังไงครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร วิธีคิดทัศนคติของตัววายุเองแล้วก็เวลา หน้าที่เหนือชีวิตเลยกลายเป็นคำที่ถูกเอามาตีความเป็นเพลง
พี่เก่งฮะสำคัญเลย character เราซึ่งเราก็เป็นคนสร้าง character เรามาตั้งแต่แรก
ครับวินาทีที่เห็นตัวเองแล้วต้องพากย์ตัวเองดีใจแต่ส่วนหนึ่งเลยคือเก่งเห็น character ต่างๆที่ที่ของตัวละครตัวนี้ครับภาคภูมิใจเพราะว่ามันมีศิลปะวัฒนธรรมไทยอยู่ในนั้น และมันถูกย่อยแล้วเก่งเชื่อว่าเด็กที่กำลังดูงานเราอยู่เขาจะได้รับประทานตรงนี้ได้อย่างอร่อยและแค่นั้นแหละเป็นสิ่งที่เราภูมิใจ
ให้ผลงานประจักษ์ด้วยตาของทุกท่านเองนะครับ และก็ภาคภูมิใจไปด้วยกัน ในใจพวกเราคนไทยรู้ครับว่าคนไทยเก่งอยู่แล้วครับ
ข้าต้องช่วยท่านพี่สีดาให้ได้
แกคิดว่าไอ้คำสัตย์สาบานโง่ๆนี่มันช่วยให้ชีวิตแกดีขึ้นจริงๆเหรอข้าจะทำลายความเชื่อโง่เง่าพวกนั้นให้สิ้นซากเดี๋ยวนี้
หน้าที่เหนือชีวิต
นักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ฉายพร้อมกันทั่วประเทศ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์